ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ เก้าแล้วครับ ออกมา ต่อนก มาสวยแหละครับ เก็บงานให้ลูกค้าอยู่มื้อเช้า เก็บงานให้ลูกค้า แล้วก็ น้องนุ่งตั้งบึงกาฬ พุ่นละเพิ่นโทรมาเล่นนำ ขึ้นฮอดขึ้นถึงกัน นาดนครับผู้ว่าดนท้องท่าเพิ่นโทรมาเล่นนำ กะคุยกันแน่ เคยมาอยู่ครับไม้นี่ เป็นบ่อดินครับบ่อหิน บ่ได้มาโดนแล้วครับ สร้างสี หน้าเพิ่นอยู่ทั้งพี่ครับ ลุงพร เพิ่นว่า มัน ออกมาหน้าแล้วมันหอ มันบินหล่อนอยู่ สู่เช้าอยู่แล้วว่าแต่วันบ่ได้มาตอนเช้าครับมาสวย มาก็ได้ยินอยู่หรอกครับเสียงขัน เอา นกพะเนียดแล้วครับนกดินบ่มีโอกาสบ่มีสิทธิ์เลยครับ แต่ว่าก็เอามานำอยู่ ปลาแพะเข้าเจ้าเอิ้นทางนี้ ปลาแพะบ้านเฮาเอิ้นทางอีสานทาง โคกห้าง โคกทำเล นก มีหลายอยู่ครับ มา กับเจ้าข้าหมาน กับ พ่อลุงโลดออกมา เจ้า รถด่วน กับ มาถืออาหารใหม่ กับขนสิลนๆ ก็เลยบ่ทันอยากบายเพิ่น กะบางทีก็สิเอาเพิ่นเข้าผสมซะก่อนคือจังใดล่ะ จังได้ลูกเพิ่นแลน บ่ทันมีนกแลน จังสั่นจักเทื่อ อยากได้ไว้แลน กะ คาดว่าสิเอาเข้าผสมนำล่ะครับ เอ้า มาลุ้นเบิ่งครับ ไม้นี่เป็นจังใด ได้ขันบ่นก คำหมานกับลุงโลดมื้อนี้มาสอง นัด กันกับ สร้างเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาเหรียญนำมาซั่น จ้ะ สิต่อนกเหรียญทาเพิ่นนำมื้อนี้แหละครับ เป็นจังได เพิ่นสิมาเหรียญนำอยู่ เพิ่นว่า เอ้า มาเพิ่นก็บ่ต่อนกดอก มาเพิ่นก็มาให้มาหน้า เอาผมเดี๋ยวขมานไปขึ้นครับสิเป็นจังได ครับมาลุ้นไปนำกันครับอาจารย์ครับลุ้นเบิ่งครับ ครับ กัดเรียบร้อยครับ เอา เดี๋ยวไปเอาซะก่อน <laughs> โอ้ย ลุ้นเป็นลุ้น ตัก มีตัวมาร่วมอีกครับ ถืกแล้วก็ได้ อู้จักกันโกกๆ อยู่ เนี่ย พอได้เอาขาใหม่มานำ อ้าว บ่เป็นหยัง จั่งมาเฮ็ดอยู่รถ พู้น เขาด้นครับ ช่วงจังหวะนกเข้า แต่ว่ามันมีคู่อ่างอยู่ครับ ก่อนสิใส่ ละบาดนี้ ช่วงที่นกเขามารวม อาจารย์ธีรชัยโทรมา อาจารย์ธีรชัยโทรมา เลยบ่ได้ยินนั่น เสียงนกเฉลยนะครับ เสียงนกป่าบ่ได้ยิน จั่งแม่นนะ จั่งแม่นอ่างบ่อ่าง เอ้า ก็สิไปฟังอยู่ในคลิปเอาครับ นี่ ผมใส่ง่าต่ำๆ นี่เต้นไปเต้นมา โอ้ เพิ่นไปอยู่ง่าทางนั้น เที่ยวเข้าไปอยู่ทางข้างๆ นั่น เอ้า เอาไปลุ้นเบิ่งอยู่รถพุ้นล่ะครับ เอาลงมาก่อน นั่น เจ้าคำหมาน เป็นเสียงจั่งใดล่ะ เสียงสัวๆ ลายหนาดีอยู่ เอ้า ไปลุ้นเบิ่งอยู่รถพุ้นล่ะครับ นกยัง แต่ว่านี่ก็บ่ายแน่แล้วล่ะ โอ้ ตัวอ่างยังอยู่ครับ ตัวคู่อ่างยังอยู่หั่นมีอยู่ แสดงว่าตัวนี้บ่อ่างกันนะ หมอนี่บ่อ่าง หมอนี่บ่อ่าง คันแนว เบิ่ง เป็นจั่งใด โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ นี่บักใหญ่ มันเป็นสงสัย มันเป็นสงสัย ผมสิเก็บไปฟังคลิปซะก่อน คันมันบ่คือ ผมจั่งสิไปปล่อยอยู่บ้านพุ้นละ คันมันคือก็จั่งสิขัง โอ้ แต่ว่าลายที ลายทีลายงามดีอยู่ เอ้า เจ้าคำหมาน โอ้ย หางหลายแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ปกติ งามอยู่ เป็นนกตัวยาวๆ ครับ แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด หัวน้อยๆ ยาวนกโทนงามครับ ลายหนาลายถี่ดีอยู่ คู่คือยังเสียงสากๆ นกกะตัวธรรมดา นิ้วเล็บกะปกติ บัวหางบัวหยังกะปกติ เอ้า ออกหลายเทื่อล่ะ บ่ได้โตจักเทื่อ <laughs> หมาน เฮ็ดแต้มได้ล่ะครับ หมานก็ได้ มาและล่ะ หมานล่ะ ได้ชื่อคำหมานกลับคืนมาล่ะ เอ้า บ่ได้กำขาโดนล่ะ หางหักเบิด นกต่อ เอ้ย จนดอกแก้วสิเบิด <laughs> จนใบดอกแก้วสิเบิดจังถืก นกตัวนี้ปีกยาวเด้อ พุ้น มาสังเกตเบิ่ง เป็นนกปีกยาวๆ ปีกยาว พุ้น เลย สุดบัวครับ สุดบัวหาง ยาวบ่ยาว นกมันก็สิมีบัวหาง นี่ครับ ปีกกับหาง ปีกกับบัวหางยาวคากัน อ๋อ สิไข่อยู่เด้นี่ ปีกบ่สั้น เป็นนกปีกยาว พุ้น เอ้า หมานละละ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่น้องคือเก่าล่ะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด จักเป็นเสียงหยัง อย่าไปฟังเบิ่งซะก่อน ข้าคุยแต่กับอาจารย์ทอง อาจารย์ธีรชัย สว่างศรี เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ คือเก่าล่ะครับ ครับ สวัสดีครับ ไป